ว้าว กับบ่าวมีอีสานบ้านข่อยเองเด้อพี่น้องเด้อ กับบ่าวมีแล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเอง ไปเรื่อยๆมื้อนี้ ไปเรื่อยๆเอาคู่มาแล้วเด้อครับเด้อ พี่น้องบอกไว้หาคู่หาใดมาแน่ย่ำเก็บหอกเก็บเห็ดจัดให้แล้วครับไป มื้อนี้สิพาบุกเอ่อป่าเห็ดกอตามที่สัญญาไว้เนาะครับเนาะบุกเดียว เข้าป่าเห็ดกอตามที่สัญญากับพี่กับน้องไว้ไป ไปผู้เดียวพ่อเห็ดหยังเอาพี่น้องผม คันมั่นใจว่า กินได้แน่บ่ได้แน่บ้ามีสิเอาเลยเด้อครับเด้อ ว้าว ถือคุ มันบ่คือถือถุง ครับสวัสดีครับมันบ่คือถือถุงย้อนว่ามัน มันสิหลงว่าง ไปบัดเที่ยวพ่อหมู่ ทางถามว่าย่านบ่ย่านเนี่ยขนลุก เพราะว่ามันเป็นทางบ่เคยไป แล้วมันไกลพี่ภาษามากๆพี่น้องอู้เย็ด เย็ดเคพี่น้องเคยเห็นอีหยังที่มันงามปานนี้จักเที่ยบ่ โคตรสุดเสียมมันบ่ได้เอามาเด้ ขู่พันเอามา ว้าวเห็ดปวกพี่น้อง โอ้ shit Oh my god my god ได้ยักสาวดอกมึงดิ ไป เห็ดปวกให้เชี่ยวมันบ่เกิดหลายดอกดอกพี่น้องมาเกิดดอกเดียวนี่นะ เนี่ยมันสิไปใส่สันติบาทประเด็นสำคัญของบ่าวนี่ไปบ่เก่งกันไหม สัวสิไปฮอดหมองนี่หลงอยู่จักสาวบุนี่ เพราะเป็นหมองที่เขาบ่เคยไปเลยครับเด้อ การไปของเฮาบาทที่นี่มันสิหลงพี่น้อง เห็นบ่หมู่นี่ มันบ่แม่นทางคนเที่ยวเด้นี่ นี่ ต้องลอดไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุตะเคียใหม่โอ้ ข้อเสียของการบ่ฮู้จักเส้นทางพี่น้อง มันลำบากจังซี่แล้วเฮาบ่ฮู้เฮาสิเข้าไสออกไสนี่ บ่ามีบ่ฮู้คือกันที่คันบ่แจ้งนี่บ่สามารถสิออกไปไสได้เด้อพี่น้องเด้อบ่สามารถสิออกไปไสได้เพราะว่ามัน มันสิมีแต่ป่าเฮาก็สินำทางอย่างเดียวแม่นบ่พี่น้องเนี่ย เฮาสินำทางจังซี่อย่างเดียวมีแต่ห้อยเชียร์ เบิ่งคนเข้ามาแล้วบ่ เอาไป ป่านี่ หลังจากที่เขามาเก็บกับแม่เฒ่าแล้ว กลางคืน ก็คือบ้ามีมาผู้เดียวเลยครับเด้อเนี่ย ประเด็นคือมันสิหลง แต่ว่าก็ต้องมานะใจมันเรียกร้องพี่น้อง แม่เฒ่าบ้าวมีว่าเฮ็ดหาดเกิดบักหลายว่าซั่นพี่น้องบ้านนี้คุณยายนิ้วสิเอา โอ้ แต่จีมาเจ็บเอาเบิดเด้นี่ โอ้ยกับบ้านสิบ่มีผู้กินเฮ็ดหาดน้อยคนที่สิกินพี่น้อง เสียเบิดเลยคู่ดอกเลยพี่น้องผม เบิดคู่ดอกเลยเป็นไปได้จังไดวะ โอ้ว้าว คันได้แบบนี้ คันได้แบบนี้จักเศร้าดอกพอแล้ว อยากได้แบบนี้พี่น้อง โอ้ยเอาคูมาบ่มานเลยว่ะ โอ้ยว่าสิมาเก็บเห็ดหาดให้พี่น้องได้เบิ่งกัน บ่แม่นแล้ว <laughs> เขาเจ้ามาเอาเบิดแล้วพี่น้องเพิ่นว่าเต็มเดินอยู่ว่าซั่นไปเฮานี้นี่ โอ้นี่พ่ออยู่พี่น้อง บ่บ้ามีสิเก็บไปผู้เพิ่นเอาบ้ามีก็ไปถามไทบ้านอยู่ว่ามีผู้เอานะเดี๋ยวเก็บไป เก็บไปหลายๆเลย แต่ว่าเพิ่นเอานี่ติ เขาเจ้ามาเอาหมู่บ้านเป็นคู่ เขาเจ้าหมู่บ้านมาเอาเป็นคู่พี่น้อง อันนี้เขาสิเอาเอาไปแจกคนน่ะมันมีผู้เอาเขาก็บ่อยากให้มันเสียเป้าพี่น้อง เจ็บแหลกพี่น้องผมเครื่องชั่วโมงสิแล้วบ่มื้อนี้ เขาเจ้าเอาคือกันอันนี้เกิดไหม เม็ดเฒ่าพาวมีบอกว่ามันเกิดเต็มป่าเลยว่าซั่น มันบ่แม่นบัดได้แท้เขาผู้ผู้เขาเจ้ากินเขาเจ้าก็เอาจังซี่นะนี่เห็นบ่ มันก็บ่หยังแสดงว่ามีคนกินคือกัน แต่ว่าบ่าวมีบ่กิน เจ็บแหลกพี่น้องผม อู้ อุ้ยดอกนี่โคตรใหญ่เลย ดอกนี้อีกเด้ มูนี่ ว้าว โอ้ โอ้ว้าว โอ้ เก็บเห็ดหาดสุดมัน โอ้ยขันเพิ่นบ่เอาเมื่อวาน แม่เฒ่าบ้ามีว่าเลี้ยงเต็มทีบอยู่ว่าซั่น <laughs> เอ้ยโคตรเสียดายเลยพี่น้องว่าสิมาเก็บไปเพิ่นก็สัญญากับเพิ่นไว้นี่ติล่ะคันบ่ได้เฮ็ดจังไดบัด คันบ่ได้ไปเฮ็ดจังไดบัด นี่ล่ะประเด็น ที่ว่าเฮาขี้ร้ายอีกนี่แฮงไปคุยไว้เมื่อวานนี่ ว่าบ่อึดเห็นหาดว่าซั่นบ่าวมีว่า โอ้อีหยังนี่เฮ็ดดินบ่ โอ้ย เฮ็ดดินตัวนี้อุ้ยแจ๋ว แจ๋ว แจ๋ว อยู่ไสล่ะ เบิดอีหลีเขาเจ้าเอาอีหลีพี่น้อง อืมบ่าวมีบ้านเพิ่นสิบ่เอาเฮ็ดหาด ก็เลยใจเย็นว่าสิมาเก็บมื้อนี้ มีผู้เอามีผู้เอาแสดงว่ากินได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแนวนี้ไปไปหมองอื่นต่อเลยพี่น้อง โอ้ย บ่ฮู้เลยว่าหมู่เจ้ากินเนาะ นี่แล้วคันเอาคุมา มันก็ต้องลงตั้งอ่ะเสียจังไดบัด บูสิดีบ้าวมี เฮ็ดอีหยังนี่ เฮ็ดหาดเฒ่า เฮ็ดหาดเฒ่าวะ เอาอยู่ว่า ว้าว โอ้ พลาดแล้วบ่าวมี พลาดที่คิดว่าเข้าเจ้าสิบ่เอา สิบ่มีคนกินบ่แม่นพี่น้อง บ่แม่นมีคนเอาอยู่ ว้าว โอ้ยตาย <laughs> เฮ้ยเสียมาจากครูแล้วก็หนีพันดีขึ้นในใจ ว้าว อยู่ไสละบาดนี่ลงแล้วบ่ คือสิลงไว้แต่ซ้ำป้านี่ ไปไปบ่ได้ก็หาเห็ดอื่นต่อ เย็ด เพิงบ่นี่เพิงบ่นี่ เพิงบ่นี่ โอ้ย เอ้ยไม่ใช่พึ่ง แต่ว่ามีห้อยมีห้อยบักห้อยกินวะ มีห้อยบักห้อยกิน ไปไหนต่อดีวะ ผาดเลย เดี๋ยวเข้ามาทางพี่ประสาทเลยนะครับเด้อสาธุสาธุ สาธุลูกหลานขออนุญาตบาดคำ บ่ได้เฮ็ดเลยตั้งใจมาเก็บเฮ็ดหาดเขาเจ้าก็เอาไปแล้ว ให้โชคให้มันทำโป่งในเด้อ เอาเปิดสุดเลย สิมีหยังพ่อดอกบ่ล่ะพี่น้องเอา เข้ามาฟังทางพี่ประสาทเลยเด้อครับเด้อ เอามันก็ได้ท่อนละ ย่างมาเครื่องชั่วโมง ย่างมาเครื่องชั่วโมง เพื่อมาพ่อดอกนี่มีแมงกิน แต่ก็บ่เอาดอกโอ้ยขี้หายโพด โอ้ ตายพี่น้อง ได้พ่อป้นพ่อแจงบ่เนาะชีวิตข่อยเครื่องชั่วโมงแล้วเด้นี่ <laughs> บ่บ่เฮ็ดพ่อดอก คือเชี่ยมุนคักแถมึงกันนะ โอ้ยเขาเชียร์อันนี้บัดใดแท้พี่น้องนี่ เขาเชียร์เฮ็ดอันนี้นี่ เห็นบ่นี่ โอ้ มุนอุ้ยปุ้ยเลย เย็ด บ่ได้บานเดือกแนวนี่ ก็สิพ่อตะไคร่มันล่ะเนาะคันแนวนี่ โอ้เย โอ้เย ว้าว เมียนอยู่ดอกมั้งเอาเถอะ นี่ ไปวัดใจเอาพี่น้องเบี้ยบ่เบี้ยก็ได้ โอ้ยบ่ได้เลยเห็ดมื้อนี้ ต้องไปวัดใจเอา งูนี่เด้ไข่ โผล่ขึ้นมาอยู่อีกไข่หนึ่งอยู่แม่นอยู่บ่วะ โอ้ย คือหน่อยแท้มันก็น่าเราทดลองบีเบิ่งกันเนี่ยเขาสิไปหูได้จังใดพี่น้องว่ามันเป็นเห็ดละโงกอีหยัง นี่ ยังขาวๆอยู่ โอ้เย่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  ว้าว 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 ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งผ่านไป เห็นเห็ดไข่ ได้เห็ดสามดอกเอา ชั่วโมงหนึ่งผ่านไป โอ้ยเรียใจเจ้าของดิ บ่น่าเอาขู่มาเลยเอาถุงมาคือเก่าก็ดีแล้ว โอ้ชั่วโมงละดอกเห็ดจังได อ่ามีน้องไส้ บอกว่าเห็ดอันนี้เอาดอกซ้ำนี่ไปแจงโคตรดีเลยว่าซั่น อยากหู้คือกันมันดีมองใดเนี่ยให้มันเป็นดอกจุ่มซ้ำนี่พอนะพี่น้อง นี่ มันกินได้อีหลีบ่เย็น เอาบอกมา อันได้ก็สิเก็บไปแจงกินให้เบิ่ง โอ้ มา เฮาสิไปเก็บเอ่อ ในพี่ภาษาทางในนี่เฮาเบิ่งว่าเฮาสิมาดบ่มาดเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่ภาษาเฮา มันก็แจ้งมาแล้วล่ะบ้ามีสิอ้อมไปยังสี่เด้อครับเด้อไปลุยกันเบิ่งว่าสิมานบ่มาน มันแม่นอยู่บ่เก็บเห็ดสามชั่วโมงได้สี่ห้าดอกสามชั่วโมงแล้วเกินมาแจ้งแล้วฝนก็สิตกพี่น้องหาปลาบืนหาปลาบืนกันต่อ ว่าบ่ได้แนวกินบ่ยอมเพราะว่าฉายาบ้ามีเขาเราต้องได้ ไปขออนุญาตเด้อปู่ยาสังกะสายาสังกะสีเอ้ยเอาเข้ามาทางพี่ภาษาบ่โดนปันไดพี่น้องห้อยเชียเต็มเลย เด้อ เอา เห็ดอันนี้ระบาดนี่ เขาเอิ้นเห็ดกว่าว่าซั่นมามาฟังนี่สิบ่ได้พ่อแจงบ่เย็นหาไม้เชียซะเลย ขออนุญาตหาไม้เชียครับ ขั้นสันเป็นตาบ่ได้น้ำเขานี่ มีเพราะว่ามันมีแตาห้อยเชียกันเขาบ่เชียคือสิบ่ได้ดอก ใส่แล้วพี่น้องได้ซ้ำนี่เฮ็ดจังไดมาสามชั่วโมงละ ข้าเจ้ามาเก็บเห็ดพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งว่าเพิ่นหมานบ่หมาน โอ้เพิ่นพาหมามานำ โอ้ มันเป็นจังไดดอกเห็ดให้ผมเบิ่งนำนั้นเป็นหยัง อยากฮู้ว่าเห็ดเป็นดอกจังได ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็สิอำลาพาจากไปดอกเอาพี่น้องผมมื้อนี้ ยอม ยอมขออนุญาตบาดคำเพิ่นเบิ่งเห็ดน้ำเพิ่นแล้วก็เฮาก็เมื่อกันซะพี่น้อง บ่ได้ดอกแนวนี้ ขอเบิ่งแน่ๆครับจักหน่อยเนี่ย ฮะ เขาก็เข้ามา เขาก็เข้ามาคือกันว่าซั่นมาเป็นจังไดดอกเฮ็ดบาดนี่ เอาเอาเอาสั่นหาหาหากันว่าบ่ได้ก็บ่เบิ่งดอก อืมอืม เจ้าหาเห็ดหยังเอาเอาง่ายๆแถวนี้เห็ดหยังมันเกิด ไอ้คำใบเห็นบ่นี่ ข่อยบ่ได้แม่ข่อยละหุ้นหวยแม่มันเป็นจังไดเห็ดสันดีอันนี้ วู้ เจ๊ข่อยสิออกสิเข้าจังใดดีบาดนี่ข่อยก็งงป้างงใดนี่นี่นี่โคตรงงเลยจักสิไปจังได <laughs> เอาไปพี่น้อง มาใส่แล้ววังหันบ้าวมี อู้ เอามาลุ้นกันให้มันแม่นเห็ดกินได้ละกันเอาได้อยู่พี่น้องเห็ดกอ ห้อยเชียมุนอุ้ยปุ้ย <laughs> เอาอีกชั่วโมงนึงได้เห็ดสองดอก นี่มีแต่ป้าน้ำเจียงเขาเจ้าก็เชียเฮาเฮาก็เชีย เชียไปยังสี่ละเตียฟุก โอ้ เอาผ่านไปอีกเครื่องชั่วโมง <sighs> ว่า โอ้ย ได้อยู่ดอกคือ อู้นั่นนั่น โอ้ สวรรค์ยังเป็นใจเว้ย เถาบ่เถาบ่หัว เฮ็ดอีหยังวะ อ้าวเหี้ย ต้องกินได้ละ บ่ได้ก็จำเป็นต้องเอา โอ้ เอาเอาไปเอามาสิได้ป่นอยู่ดอกพี่น้องผม ค่อยๆหาไปทีละดอกละไดเอา เอา ดอกงามๆละโอ้นี่ดอกหนึ่ง มันพ่นขึ้นมาเองตัวบันไดแท้นี่ เฮ็ดกว่าพี่น้องผม <laughs> เฮ้ยชะตาชีวิตบ้าวมี บะ ควายย่างไปตามตารางนิ้วตารางเมตรพี่น้องบ่ เฝ้าฟังบ่ได้แล้วบาทนี่ สองสามชั่วโมงก็ผ่านมาแล้วละ คดีผ่านต่อไปอีกสองสามชั่วโมงก็บ่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ มันแม่นบ่นี่ เอา เครื่องชั่วโมงต่อดอก โอ้ยขอบคุณทุกเลยทุกทรัพย์ทุกการติดการตามพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านตัวเอง ครับ เอาไปซ้ำนี่ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม เข้าป่าสามชั่วโมงเครื่องได้ซ้ำนี่ เอาไปปนหรือว่าแจงหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับวู้ โอ้ยเงือดกู